เออเออกับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับนี้ เราอยู่กับรายการ fungame อีกแล้วกับเกม aooni part part เคี้ยไม่รู้ part แปดแล้วมั้งตอนนี้ผมก็ไปสืบค้นแล้วว่าไอ้รหัสเคี้ยแม่งรหัสอะไร สามครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวการรหัสมันคืออะไรนะครับ แม่งไม่มีเหตุผลเลยนะครับ ต้องกุญแจเหรอ ตอนนี้มันไขได้ปะวะตกลงอะ ไขไม่ได้มึงจะทำมาเพื่อล่อล่อใจให้หาเบะม่วงใช่ไหมเนี่ย จังหวะนี้โอ้โหเล่นมาไกลแล้วนะครับ ลงดีกว่าเราไม่อยากลงทางบันไดครับ วิอีเหี้ย คงไม่มีเบะเบะมาใช่ไหมในคอมเล็กๆนะทีนี้เนี่ย เบะอย่ามาเลยนะครับ เอาละ เรารีบจบกันดีกว่านะครับ ลงไปข้างล่างมันจะมี ดูดูเสียงสิโอเสียงเสียงแม่งโคตรอนาถเลยนี่ไงกุญแจห้องใต้ดิน โอ้ยโอ้โหเหี้ยเหี้ยอะไรวะ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเดินสงสัยจะได้ให้เดินผ่านไปเอาเฮ้ยเป็นไรโอ้โหเบะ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  เหี้ยเปิดเอาเหี้ยเป็นไรไปไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เอามึงมึงทำเพื่ออะไรครับอยากรู้จริงๆ ไปไปยัง โอ้โหนะ กี้เกิดเปิดไม่ได้นี่จบเลยนะครับ ไปเราเอาไปไม่ได้สงสัยจะนี่ไงทางลับ หรือเปล่านะ อ๋อจิ๊กซอว์ เอาเฮ้ยยังไม่ตายพี่ป๋องพี่ป๋องรอดมาได้ไงอ่ะ อยู่คนเดียวอันตรายจะตายฉันว่านายไปกับฉันเถอะ ก็ดีนะไปกันเถอะถ้าคุณโลเขาร่วมกลุ่มเดี๋ยวพี่ป๋องรอด แล้วพี่ป๋องก็มีบุญเหมือนกันนะเนี่ยสงสัยพี่ป๋องก็เป็นพระเอกเหมือนกัน หรือว่าจะต่อภาคสองปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ไหนๆก็ได้พี่ป๋องนะ save ดีกว่า ยังไงใน save แล้วก็มีพี่ป๋องอยู่ด้วยแล้ว อืมใส่ให้ครบก่อนนะครับ ยังไงก็มีพี่ป๋องแล้วอุ่นใจนะครับ เอ้าอะไรอ่ะ ทาคุโร่โอ้โหไอ้เหี้ยคาหนังคาเถาพี่ป๋องพี่ป๋องกลายเป็นเบะไอ้สัส พี่ป๋องทำไมพี่ป๋องกลายเป็นอย่างนั้นน่ะ พี่ป๋องพี่ป๋อง ไอ้เหี้ยทำไมแม่งหลอนกลายเป็นเบะไปได้วะไอ้สัตว์คุณนึกว่าจะรอดไปด้วยกันแล้วเนี่ย เฮ้ยอึ๊บยังทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ โอ้ยมันตาม โอ้โหพี่ป๋องกูก็นึกว่าจะรอดไปกับกูแล้วนะ หาอะไรวะเนี่ย เป็นอะไรที่ไม่คาดฝันเลยนะครับ พี่ป๋องแม่งเสือก กลายเป็นอาเบะต่อหน้าต่อตาเลยครับ ต่อหน้าต่อตา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยนี่เปิดได้แล้วมีที่อะไรต่อไป ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยบันไดบันไดเอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ป๋องตามเวนแล้วเวนแล้ว พี่ป๋อง พี่เอาเดินไม่ได้ มึง มึงมึงจบแค่นี้ยังเหรอมันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ เอาจริงดิ จบเลย เฮ้ย โหล ว่าฉันวิ่งแล้ววิ่งจนกระทั่งกลับมาถึงตัวเมือง แน่นอนว่าเจ้าอสุรกายไล่ตามฉันมาอีกไม่ได้ แค่นี้ แล้วเพื่อนมึงอะ มึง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 ไม่คิดจะ รักเพื่อนมึงหน่อยเลยเหรอ อะไรคือเจ้าอสุรกายสีน้ำเงินนั้นฉันเองก็ไม่รู้ ทาคุโร่และคนอื่นก็หายตัวไปแม้กระทั่งวันนี้ อ๋อพระเอกชื่อทาเคชิหน่อยไม่เกี่ยวภาคสองเหรอ ใครวะ ตัวเหี้ยอะไร มันคือตัวอะไรอะไอ้บูตัวเนี้ย หมู ใครวะ หรือพ่อของพวกอันนั้นหรือเปล่ามาตามอะ โหแม่งทำสวยด้วยว่ะฉากจบ <laughs> มามาด้านหลังจ้องตูดครับ จ้องตูดโอ้โหน่ากลัวตายเลยเอียมึงไม่ใช่พี่ Slender Man ซะหน่อยไปจ้องตูดมี ฉากจบนะครับเอาละครับก็ถึงแม้ว่าเขาจะรอดมาได้แค่คนเดียวนะครับแต่เขาก็พยายามช่วยเพื่อนพ้องทั้งในการที่เขาหาทางออกเจอแต่เขาก็ไม่ไปนะครับถึงแม้เขาจะช่วยใครไม่ได้เลย แต่ว่า ก็ช่วยใครไม่ได้อยู่ดีเลยครับจบแค่นี้แหละบ๊ายบาย ก็จบเลยโอเค รอให้มันห้านาทีซะหน่อย เออนะครับสำหรับ aooni ผมขอฝากไว้นะครับก็แคสมาแปดคลิปแม่งไม่มีคนดูเลยถึงร้อยนะครับทุกคลิปละนะครับก็ผมอยากจะพูดเลยนะว่า ยอดวิวมันไม่สำคัญกับผมเลยนะครับผม สำคัญนี่ผมชอบคอมเมนต์มากกว่านะครับก็คือเกิดสมมุติว่ามีทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบยอดวิวนะครับแต่คอมเมนต์แม่งไม่มีสักคอมเมนต์นะครับแต่เกิดสมมุติว่าไอ้ไม่ใช่ดิผมต้องบอกมีสองร้อยวิวแต่ไม่มีคอมเมนต์แต่เกิดสมมติมียี่สิบวิวคอมเมนต์ประมาณสิบแปดคอมเมนต์นี่โอ้ยังสิบแปดคอมเมนต์นี่ก็เต็มหน้าจอแล้วนะครับ ก็โหก็ เต็มหน้าจอนี่มาดูคนไม่ดูวิวหรอกครับแบบเปิดมาปุ๊บมันก็ต้องเห็นคนโพสต์เยอะแยะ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 หมดแต่เกิดมีสัก ห้าสิบวิวคอมเมนต์สี่สิบเนี่ยสุดยอดเลยนะครับถ้าเกิดมีเป็นร้อยไม่มีคอมเมนต์ผมว่าก็เท่านั้นแหละนะครับสำหรับผมผมชอบคอมเมนต์มากกว่าวิวนะครับก็ไม่สำคัญอะไรนะครับ แค่นี้แหละบ๊ายบายนะครับ มีอะไรอีกปะวะหมดแล้วนี่หว่าโอเค